เดี๋ยววันนี้เราเดินทางไป ที่ไหนแซม
ไป สนาม บีเรสบีเรส
ออดีเรสครับ นำทีมโดยช่างเอี่ยวนะ <laughs> ลงเขาครับ
สามชาติหน่อยพี่สามชาติตะตุงหน่อย
<laughs> สามจ้า
สามชาติตุงกลางเขาหน่อยเนี่ย ขอร้องล่ะ
ขอร้องอีก <laughs> ลั่นลั่นเขาเลย <laughs> ปาด
โอ้
โอ้ย
สุดยอดที่ลีว่ะ
แน่นอนใช่ไหม
แน่นอนแน่นอน
ไม่ธรรมดา เฮ้ยแล้วช้างไม่ตื่นบ่ ช้างมันไม่ตื่นบ่เนี่ย
บอนี่แหละควันสร้างเลยเนี่ยเออไม่อยากสร้างที่ไหน
บอก ควานช้าง
เออควันช้าง
โอ้ยลงเขาครับช่วงนี้ แต่ว่าต้องเบาๆด้วย อันเนี้ยอันเนี้ยอันตรายช่วงนี้ อันนี้ลงเขาเขาเรียกเขาอะไรนะแซม
รถมารถมาพี่
ฮะ
เขาตะโกครับช่อง
เขา
ตะโก
ตะโกนนแดงครับ อันนี้เราจะเข้าเขตสระแก้วแล้วนะ ลงเขานี่ก็เป็นเขตสระแก้วเลย อู้ <laughs> รถขึ้นเขาไม่ไหว
ลงไปเกณฑ์มา เออ
ว้า อ้าวสุดเขาแล้วครับ <laughs> เออ
ไป
นะครับตาม ตามสิงห์ขนองนาครับ
สายจวดแล้ว
สายจวด หรือมากับช่างเอี่ยวนะ เฮ้ยแซมเบาๆหน่อยไหม
เสโดมนะ
เสียโดม โอ้เฮ้ยมันขับเท่าไหร่เนี่ยร้อยกว่าวะ
เก้าสิบ
เก้าสิบโอ้เก้าสิบเองครับ
ตะตุงกลัว พี่ตะตุงกลัวว่ะ
เฮ้ยเบาๆหน่อย
ขี่หยอดแล้วมัน